บ่ สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องไอ้ไม้สายปลาพาไปทัวร์เนาะครับเนาะ คลิปนี้สิพามาเบิ่ง บรรยากาศข้างหลังครับ ตอนนี้ผมอยู่จุดชมวิวโป่งสร้างนะครับ ตอนนี้ผมมาเช็ครถไถนะครับ อยู่ที่บ้านโป่งสร้างนะครับ ตำบลเกายาดีอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็เลยผ่านมาที่วัดโป่งสร้างนะครับก็เลยเปลี่ยนพาพี่น้องมาดูบรรยากาศภายในวัดนะครับ วิวสวยงามครับ บรรยากาศก็จะมีองค์พระพุทธรูป สีขาวนะครับ องค์ใหญ่ ตั้งเด่นสง่าอยู่ และใกล้ๆกับหน้าผานะครับ บรรยากาศในวัดก็เงียบสงบครับ หลายคนยังไม่รู้จักนะครับ จุดนี้ครับ ลมก็แห้งครับ บรรยากาศรอบๆวัดครับ เงียบสงบครับ บ่ได้เข้ามาลึกนะครับพี่น้อง ก็ ซ้ำอยู่ในหมู่บ้านแหละครับนั่นครับทางเข้าวัด ก็จะเป็นถนนออกไปนั่นก็จะเป็นหมู่บ้านบ้านโป่งสร้างเลยนะครับ ก็จะเป็นบ้านลูกค้าที่ผมไปเช็ครถมาเมื่อกี้นี้ วิวสวยงามครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ องค์พระพุทธรูปนะครับ จะหันหน้าไปตรงกับ อำเภอแก้งคร้อพอดีนะครับ อาจจะมีหมอกควันแน่นะครับ ถ้ามื้อใดท้องฟ้าใสๆนี่ เราจะเห็นภูเขาสามลูก เรียงกันเลยครับ ลูกแรกสิเป็นภูเม็ง ลูกที่สองนี่สิเป็นภูผาแดงนะครับ มาลูกที่สามนี่สิเป็น ภูลันคานะครับภูโค้งครับ ข้างล่างนะครับ ที่พี่น้องกำลังเห็นน้ำหลายๆ นะครับ คือน้ำคลองชลประทานนะครับเพิ่นปล่อยลงไปจากเขื่อนลำปะทาวนะครับ ชาวบ้านข้างล่างก็เลยเฮ็ดนาปังนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะมาพักรถได้นะครับ ตอนนี้บรรยากาศในวัดก็ถือว่าเงียบสงบอยู่ครับ เพราะว่าคนบ่ทันได้รู้จักหลายนะครับ ต่อไปนี่บ่แน่ครับ ถ้าคนรู้จักหลายแล้ว โอเคครับ คลิปนี้แวะทักทายเพื่อนๆ ทุกคนครับ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งบรรยากาศวัดโป่งช้างนะครับเนาะ บ้านโป่งช้าง ตำบลเก่ายาดี อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิครับ ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยครับ ช่องอ้ายไหมสายป่าพาไปทัวร์ครับ เปลี่ยนชื่อแล้วครับ จากอ้ายไหมสายป่าพาเที่ยว เปลี่ยนเป็นอ้ายไหมสายป่าพาไปทัวร์ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปทัวร์ทีปทางไหนแน่ ยังติดตามกันไปเรื่อยนะครับเด้อ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ